กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง SeMikaEn วันนี้เราอยู่กันใน Blue Archive เนื้อเรื่องสายใยกันนะครับผมก็ หลังจากเนื้อเรื่องสายใยฮารุนะก็เราจะมาเล่นเนื้อเรื่องสายใยที่อยากจะเล่นมานานละ ทุกคนเชื่อเรื่องของการที่ให้โอกาสคนไหมครับ เวลาคนทำผิดเนี่ย เราก็ควรจะให้โอกาสเขาให้ทำการปรับตัวกลับใจเข้าสู่สังคมใหม่ ชีวิตใหม่ที่เขาอยากจะมี อาเลียสหรือกองกำลังสควอสก็อย่างที่เราทราบกันในเนื้อเรื่องสนธิสัญญาเอเดนเธอเป็นพวกเธอนะครับ ได้เป็นตัวละครละตัวเป็นตัวร้ายในเหตุการณ์ที่ระหว่างลงนามสนธิสัญญาเอเดนได้ส่งขีปนาวุธ สไนเปอร์ลงที่ มหาวิหารดีไว้ใช้ลงนามในสนธิสัญญา แล้วก็ยิงเรา จนได้รับบาดเจ็บ ขนาดใส่เกราะก็ยังเจ็บนะฮะ วันนี้พวกเธอแล้วก็ ซาโอริก็คิดได้ว่าสิ่งที่เธอทำนั้นมันผิดไปเลย เธอก็เลยมาขอโทษเรา ในเหตุการณ์วันนั้นก็ผ่านมานานแล้วซาโอริก็ ต้องหลบหนีหลบหลีก ก็ไม่ใช่แค่ซาโอริหรอก แค่ก็คือ กองกำลังสควอตทุกคนก็โดนหมายหัวแล้วนะ วันนี้ เราจะมาเล่นเนื้อเรื่องสายใยของผู้ที่พลั้งพลาดไปแล้ว แต่ จะต้องให้โอกาสพวกเธอ หลายคนคิดว่า เป็นพฤติกรรมที่ไม่น่าจะให้อภัยได้เลย แต่สำหรับผมนั้นก็คือพวกเธอยังเป็นผ้าขาว ผมไม่อยากจะให้ใครมาแปดเปื้อนหรอกครับ ก็วันนี้ก็จะมาเล่นเนื้อเรื่องสายใยของ มือสแคชวงเบาหวานน้ำตาล5ช้อน กับซาวรินั่นเองครับ โจมาเอะซาวริครับผม ครู สนุกกับงานเทศกาลหรือเปล่า เฮ้ยกำลังมันเลยเฮ้ย เล่นเพลงลิกิตปาร์คเหรอลูก เฮ้ยเขายังชั่วหน่อยพอดีหนูเพิ่งได้ทำงานในร้านอาหารแถวๆชายหาดอะถ้าครูหิวก็แวะมาได้ อย่าใส่ซื่อเกินล่ะซาวริจัง ซัดจัง พอได้รับข้อความจากซาวริครูก็รู้สึกหิว จึงมุ่งหน้าไปร้านอาหารที่ชายหาด จากอีเวนต์ทีไซเอาไซด์นั่นเอง โอโคโนมิยากิที่สั่งได้แล้ว ทานให้อร่อยนะคะ โอ้ย น่ากินจังเลย ว่าแต่ไม่ใส่มายองเนสให้เหรอ จริงสิขอโทษนะ เดี๋ยวไปรีบหยิบมาให้นะ ขอโทษนะครับ ผมยังไม่ได้เมนูเลยครับ ขอโทษทีรอแป๊บนึง โคตรยุ่ง ซาลิก็ถือว่ายุ่งงานนะฮะ ควร รอให้งานยุ่งน้อยกว่านี้ดีไหมนะ ถือว่าเป็นสาวพาร์ทไทม์ <gasps> เชิญค่ะคุณลูกค้าเริ่มเมนูเสร็จแล้วเรียกหนูนะคะ ครูแวะมากินข้าวเหรอขอบคุณนะ ดูงานยุ่งเลย ครูรู้สึกอย่างนั้นเหรองานมีก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอกแต่หนูไม่ค่อยชินอ่ะ หนูยังเป็นเด็กพาร์ทไทม์ที่เงอะงะอยู่เลย นี่เมนูเลือกอาหารที่อยากกินแล้วก็บอกหนูได้เลย เลือกไม่ถูกเลยแนะนำหน่อยสิลูก ถามวันนี้หนูก็หนักใจดิ จริงไงหนูอยากแนะนำที่ลูกค้าสั่งกันเยอะๆให้ก็ได้ เมนูนี้ข้าวห่อไข่ใส่พิเศษเดี๋ยวบวกกับบริการที่จริงใจ เมนูนี้ได้รับความนิยมมากที่สุดบริการที่จริงใจคืออะไรเหรอบริการวาดรูปบนข้าวห่อไข่ด้วยนะ ยังไงก็กินได้อยู่ดีไม่รู้เลยว่าแล้วทำไมต้องวาดรูปให้ลำบากด้วย อ๋อ อะไรก็ซาลิว่ามาครูก็ว่างั้นแหละ ครูจะกินเมนูนี้จริงดิเข้าใจแล้ววาดรูปไม่ค่อยเก่งอ่ะออกมาไม่สวยก็นะ เอ้ยมันก็คือซาลิวาดให้เลยนะ งั้นเหรองั้นก็เข้าใจละรอเดี๋ยวแป๊บ นี่มันอะไรกัน ดูเหมือนโต๊ะนั้นจะมีปัญหา ไม่ไปหนูหน่อยเหรอ มันก็กลัวใจหนูอยู่แต่หนูรับออเดอร์จากครูอยู่นี่นะตอนนี้ครูเป็นลูกค้าของหนูแล้วหนูต้องเอาใจใส่ลูกค้า เรียกคนรับผิดชอบมาเลยเรียกมาเดี๋ยวนี้ เอ๋ ครูว่า น่าจะ สักหน่อยดีกว่ามะ ขอโทษนะ เดี๋ยวหนูจะรีบมา สังเกตการอยู่ไกลๆ ไม่ว่ะ ซาวลี่เธอยังเป็นเด็ก ครอบเป็นกลุ่มเปราะบางเพราะฉะนั้นเราจะตามซาวลี่ไปไม่ได้ เพื่อความเป็นห่วง กลัวจะโดนยิงเปล่าไม่กลัว นี่มันร้านอาหารอะไรกันถ้าได้อาหารไม่ตรงปกก็จะไปบริโภคผู้บริโภคนะไม่ยอมจ่ายเงินกันน้ำแบบนี้หรอก อาหารที่ลูกค้าสั่งคือข้าวห่อไข่ มีปัญหาอะไรกับอาหารนะคะก็มีนะสิปัญหาที่ ก็อยู่บนข้าวห่อไข่นี่ไง เธอมาดูให้เต็มสองตาเลย เป็นข้าวห่อไข่ปกตินี่ขอโทษนะแต่หนูไม่รู้ว่าปัญหาอยู่ตรงไหน เอ้าก็ กี้กินไปแล้วนี่หว่า เฮ้อไม่รู้ซ้ำว่าปัญหาอยู่ที่ไหน ในเมนูเขียนว่าจะวาดรูปแมวโดยใช้ว่ามะเขือเทศให้ What the fuck นี่มันไม่ใช่แมวแต่เป็นกระต่ายต่างหาก เรื่องแค่เนี้ย นี่เธอกำลังหลอกลวงลูกค้าอยู่นะ ไม่ยอมจ่ายเงิน ให้ร้านแบบนี้หรอก ว่าไง ว่าจะไดสู งั้นสินะอาจจะเป็นกระต่ายก็ได้ ผิดเองที่เสิร์ฟอาหารไม่ตรงตามที่สั่งรับผิดชอบเรื่องนี้เอง เฮ้ยต้องอย่างนี้แหละพอคุยรู้เรื่องหน่อย ซาลิไม่ต้อง งั้นจะวาดรูปแมวให้จนกว่าลูกค้าจะพอใจเลย ว่าไงหมายความว่าไงเนี่ยฮะ ไม่ได้อยากได้อะไรแบบนั้น ไม่ต้องห่วงเว้ยจะรอบเป็นสุดเร็วที่สุดที่จะทำได้วาดเคยมาเลยข้าวห่อไข่กับซอสมะเขือเทศ1 ขวด ฮะ เล่น เล่นกับใครบ่เล่นเดี๋ยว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 มึงใจเย็น1 ชั่วโมงต่อมา บอกแล้วว่าอย่าไปเล่นอะไรกับซาโอริเดี๋ยวมึงก็พูนหรอก วาดได้ดีที่สุดก็วาดเข้ามาเลยว่าไงเราไม่ใช่นะไม่ได้อยากให้เป็นแบบนี้ ยังไม่พอใจไงก็ได้จะวาดจนกว่าจะพอใจเลย บอกแล้วอย่าให้ซาโอริดุ <laughs> อย่าให้ซัดจังดุ ดุแล้วน่ากลัวมาก4 ชั่วโมง เป็นไงนี่จะเป็นแมวที่สมบูรณ์แบบที่สุดแล้วมั้งพอทีพอแล้วไม่ชอบอีกไงฮะ ยิงแม่งเดี๋ยวขออีกรอบ พอแล้วผิดเองจ้าแล้วเงินที่ไปไม่ต้องมาทอน โอ้ย รอเดี๋ยวโอ้ย รอบนี้จะว่าสวยจริงๆนะ เฮ้ย ไปซะแล้ว ครูรูปแมวฉันมันห่วยขนาดนี้เลยเหรอ ครูว่าไม่ได้เป็นที่รูปหรอก ครูพูดจริงเหรอลูกค้าคนนี้ใช้รูปเป็นแมวเขาอำเพราะไม่อยากจ่ายเงิน สินะพอไม่เป็นที่อยากต้องการเลยจ่ายเงินแล้วนี่ไปสินะขอบคุณนะครูถือว่าได้เรียนรู้แล้วจำเรื่องที่เกิดขึ้นวันนี้ไว้ขึ้นใจเลยอีกอย่างจะต้องใจฝึกวาดรูปด้วยซอสมะเขือเทศออกมาดีกว่านี้ละ ไม่น่าใช่หรอกซาวลิจัง อย่างที่ว่าแหละมิจฉาชีพที่ดีคือมิจฉาชีพที่มันไม่มี <laughs> คติประจำใจ ประโยคที่ติดปากจากท่านเกลือนั่นเอง มิจฉาชีพที่ดีคือมิจฉาชีพที่มันไม่มี ครูขอบคุณสำหรับเรื่องเขาก่อนนะวันนี้หนูต้องทำงานอื่นเลยไปเดินรอบๆที่สถานที่จัดงานแต่ว่าทำคนเดียวคงไม่ไหวเลยอยากขอให้ช่วย อ่ะ ด้วยความยินดี ขอบคุณหนูจะรออยู่ที่ทางเข้าหน้าเทศกาลนะ มือสแคชวงเบาหวานน้ำตาล5ช้อน กับผลงานหลายๆเพลงของเธอที่ลงไปแล้วอย่างโซคิว2024กับ Get Set I Alive ก็ลองไปฟังกันได้นะครับถึงว่าจะใช้ AI ในการทำไม่เป็นไรนะครับแต่ซาวลี่มันก็มันจริงไปเลยนะ อ่ะครูทางนี้เราครูที่มาช่วยนะ มีงานต้องทำเหรอใช่แล้วล่ะตอนนี้ก็เกิดก็เป็นเรื่องงานพาร์ทไทม์เหมือนกัน ในงานเทศกาลมีการแสดงดนตรีของดีเจฉันเองก็ช่วยเตรียมงานอยู่แต่มีเรื่องอยากขอให้ช่วยนิดนึงอ่ะอุปกรณ์ต่างๆและเครื่องเล่นแผ่นเสียงก็เตรียมไว้หมดแล้วแต่ที่สำคัญที่สุดคือไม่มีเพลง sample อ๋อไม่มีเพลง sample เพลง sample คืออะไรงั้นเหรออ๋อปกติแล้วดีเจจะเอาเพลงที่มีอยู่แล้วมา mix หรือดัดแปลงให้เป็นเพลงใหม่อ่ะไอ้ยะ นั่นเรียกว่าการ sample ต่อให้มีคุณเสียงอุปกรณ์คุณภาพดีแค่ไหนถ้าไม่มีเพลงดีๆก็ทำการแสดงไม่ได้หรอก แล้วจะหาเพลงไง เอ้ ครูรู้จักอยู่วงหนึ่งว่ะ Linkin Park ว่ะ <laughs> <laughs> ถ้าเป็นเพลงที่คนอื่นแต่งเราก็ต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์และขออนุญาตใช้เพลงนั้นรายละเอียดมีเขียนไว้อยู่ในคู่มือดีเจเบื้องต้น แต่ว่าไม่มีเงินพอจ่ายค่าลิขสิทธิ์ จะเลยคิดว่าจะหาเพลงที่เอามา sample เองอะ แปลว่าจะแต่งเองเลยเหรอ ถ้าอย่างนั้นก็น่าจะดีอยู่หรอกแต่ หนูคงแต่งไม่ไหวอะ เลยคิดว่าออกไปบันทึกเสียงต่างๆที่พอจะเอามาใช้บันทึกเสียงเพลงก็ได้มีเรื่องเกิดขึ้นมาใหม่ในเทศกาลนะเอาสิ่งที่พอมาใช้เป็นเพลง sample ได้เยอะเหมือนกัน มันก็คล้ายๆการหาวัตถุดิบในท้องถิ่นนะไอ้เหี้ยโคตรเจ๋ง ดีเลยเดี๋ยวครูจัดการขอบคุณนะ ครูจะรักษาครูสัญญาว่าจะรักษารอยยิ้มพวกนี้ไว้อย่างเท่าที่ได้ถ่องแท้ จะไม่ให้สาวลิ้นจะมาจำปลักกับเรื่องเดิมซ้ำๆอีกครั้ง งั้นเราก็ไปสถานที่จัดงานเทศกาล ไอ้ยะเรียกว่าใช้ของที่มีอยู่เริ่มจากที่ไหนก่อนดีนะ คุณมีไอเดียดีๆมากไหม ไปร้านอาหารแผงลอยตรงโน้น ดูไกลๆก็มีชีวิตชีวาดู อาจจะได้สิ่งดีๆจากตรงนั้นก็ได้นะ เชิญครับเรามีทุกอย่างเลยครับทั้งปลาหมูย่างไก่เสียบไม้ยาโซซิบะก็มีนะครับเชิญมาทานอาหารนะครับประหยัดรสชาติอร่อย แค่ฟังก็หิวแล้วฮะ เสียงทำอาหารน่าจะเอาไปใช้ได้ งานขอบันทึกเสียงจากที่ดีแล้วกัน ครูนี่มันไก่เสียบไม้นี่นะซื้อให้ฉันเหรอไม่เห็นต้องซื้อเลยวันนี้ครูมาช่วยแท้ๆถ้าซื้อก็ควรไปซื้อดิ ไปขอตอบ เผื่อว่าหิวไง ไม่ได้ทำอะไรยิ่งใหญ่ขนาดต้องได้รับของตอบแทนหรอกนะแต่ว่าไปบันทึกเสียงก็อาจจะเป็นเสียมารยาทกับพ่อค้าแม่ค้ากันได้ขอบคุณนะครูคราวหน้าจะซื้อให้เอง เอ้ยยุงยัง ทะเลจริงสิเสียงคลื่นที่ซัดเป็นจังหวะน่าจะเป็นเสียง sample ที่ดีได้เลย ไหนเราเปิดเครื่องบันทึกเสียงสิ อาจจะเป็นเสียงพวกเราอยู่ไกลเกินไปแล้วเสียงได้ไม่ดีเท่าไหร่ฮะให้ครูช่วยได้ไหม ครูอ๋อนี่เป็นงานง่ายๆแค่กดปุ่มบันทึกเสียงเท่านั้นเองว่าแต่ครูจะช่วยยังไง อย่าบอกว่าเดินลงทะเล ถอดรองเท้าแล้วเดินไปบันทึกเสียงในทะเลเลยเหรอ น่าจะได้เสียงที่ 4K 2000 HD ถ้าครูทำแบบนั้นหนูก็ขอบคุณเสมอเลยนะงั้นเพิ่งสื่อ sample อีก ครูเป็นไรเปล่าหกล้มจะจุ่มน้ำทะเลไปแล้วไม่เป็นไรครูแค่เข้าผ้านิดเดียว แต่เสื้อผ้าครูเปียกหมดแล้วนะต้องไปหาที่ผึ่งให้ตัวแต้งแล้วว่าไงอ่ะครูยกมืออย่างอัตโนมัติตอนที่ล้มเครื่องบันทึกเสียงเลยไม่เปียกน้ำอย่างนั้นเหรอต่อให้เป็นอย่างนั้นก็เถอะแต่ยังไงครูก็ควรเป็นครูตัวเองก่อนนะ ถ้าครูเป็นหวัดขึ้นมาหนูคงไม่มีหน้าไปเจอครูแน่ๆไม่เป็นไรหรอกยาพาราก็มีโหลูก แต่ยังไงก็ขอบคุณคุณครูนะถ้าเครื่องไม่เสียหายก็น่าจะบันทึก sample ต่อไปได้ ดีเจนี่มันลำบากจริงๆ อุ้ยน้องตีกันว่ะอุ้ยน้องตีกันว่ะ ครั้งนี้เป็นเสียงในป่าข้างชายหาดงั้นเหรอ เราเดินเข้ามาแค่ไม่กี่ก้าวเองแต่ได้ยินเสียงแมลงดังก้องเลย เสียงในป่านี่ก็ใช้ได้ใช่ไหมลองบันทึกไปฟังดูก่อน แล้วก็ลองใส่ sample หลายๆ sample ก็ค่อยไปเลือกเอา ก็ลองเดินเงียบๆสักพักแล้วกัน พอเล่นเหมือนเดิมแบบนี้ก็รู้สึกแปลกๆแฮะไม่จำเป็นต้องไล่ล่าบางสิ่งอย่าง ฉันไม่ควรต้องถูกใครไล่ล่าแล้วก็ไม่ต้องมาวิ่งวุ่นทำอะไรให้ทันตามเวลาด้วยมาคิดดูแล้วหนูยังไม่เคยมีเวลาชิวๆมาแบบนี้ก่อนเลยปกติจะยุ่งอยู่แต่กับงานพาร์ทไทม์ <coughs> ถ้าอยากออกมาเดินเล่นก็เรียกครูได้ตลอด ก็เธออยู่ หน่วยสืบราชการลับนี่ทำไงได้อะออกสนามรบอยู่ประจำ กล่าวไว้แล้วว่าครูต้องพูดแบบนี้ หนูจะจำเอาไว้ สัญญาเลย กูจะไม่ให้ทำไม่ให้ใครมายุ่งกับซาโอริกูอีก รอยยิ้มของนักเรียนอ่ะ มันสำคัญมาก เวลาล่วงเลยมาขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ยเราคงต้องบอกลากันแค่เท่านี้แล้วล่ะ ก็ขยัน <laughs> เพื่องานพาร์ทไทม์จริงดิถ้าเพื่องานพาร์ทไทม์ขอบคุณที่เตือนนะเกือบลืมไปละ คือการลืมไปว่ากำลังทำงานอยู่นะพิสูจน์ว่าเราสบายใจอยู่เพราะอะไรกันนะ หรือว่าสาเหตุที่ฉันรู้สึกสบายใจก็คือ มันเป็นความลับในการทำงานอ่ะ อันนี้ เอาไว้คราวหน้าจะฟังเพลงจากสิไว้วันนี้นะ ตอนนี้จะไปจัดการเสียงพวกนี้ไว้ก่อน นี่ก็เย็นมากแล้วคงต้องกลับแล้วล่ะ ขอบคุณที่มาช่วยวันนี้นะครู ยังไม่มีซาวลิ มันยังไม่มีซาวลิแต่มีซาวลิว่ายน้ำ ครูวันนี้ลองซับไตเติลเสียงมาแล้วน่าจะได้เพลงดีๆมาอยู่นะ เฮ้ยดีเลยไหนดูซิ ส่งไฟล์ไม่สำเร็จ อ้าว อะไรกัน ไฟล์ใหญ่เปิดไปวะเนี่ยเอาไว้ครูฟังตอนแสดงดนตรีจริงเลยแล้วกันไม่เป็นไรหรอก ถ้างั้นก็ขอบคุณนะ ไฟล์เสีย เป็นประจำ <laughs> ครู เย็นวันนี้มีการแสดงดนตรีจากดีเจถ้าไม่ติดแล้วก็แวะมาดูได้นะ ครูก็จะไปให้ได้แล้วแหละอยากไปฟัง Linkin Park อยู่ขอบคุณไว้มาเจอเวทีหลักของงานแล้วหลังพระอาทิตย์ตกนะหนูจะรออยู่ที่นั่นนะ งานเลี้ยงฉลองของสองเราเฮียชื่อพาร์ท โคตรหวานแหวว แอปแบลยิ่งกว่าชายชาตรี คุณครูได้รับข้อความจากซาโอริและไปดูการแสดงของดนตรีของดีเจ หน้าโหดหมวดคิตตี้นะ <laughs> สำหรับซาโอริอ่ะ คือนางหน้าโหดโคตรแข็งแกร่งโคตรอะไร แต่นางชอบอะไรของรักของเขาเรียกว่านางชอบความสวยความงามไง สนุกสุดๆไปเลยโยกจนไม่หายเจ็บไหล่เลยอะอุตส่าห์กังวลเพราะเห็นเป็นดีเจหน้าใหม่ ไม่ควรเสียเวลาเลยนะเนี่ยดีเจได้ดนตรีจนเหงื่อท่วมเลยรู้สึกได้ passion ของเธอเลยล่ะ ซาริตั้งใจทำงานจริงๆนะเนี่ย เพลงแม่งโคตร Linkin Park โยโย่ แต่ว่าไปคอนเสิร์ตตอน36ปีภาคผมนี่สะบัดเอาใหญ่เลย ซาโอริ เอ๋โคมาหาหนูขอบใจนะ โชว์เล่นดนตรีเป็นไงมั่งอะ ไอ้สนุกสุดเหวี่ยงไปเลยคอเคอดิกูไปก่อนอันดับแรกเลย <laughs> อันดับแรกเลยคอ <laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอขอบคุณที่สนุกไปด้วยนะหนูยังมีข้อบกพร่องอยู่มากมายแต่ดีใจนะที่ผู้ชมสนุกไปด้วย หนูก็กังวลว่าจะทำได้ดีหรือเปล่าแต่พอฟังครูแล้วก็เบาใจขึ้นได้เยอะนะ แต่ว่าไปทำไมอยู่คนเดียวบนเวทีอะสตาฟคนอื่นเล่าอ๋อคนอื่นไปทานข้าวเย็นกับผู้จัดงานอะเดี๋ยวคงเลยฉลองเราจะการแสดงกันพวกเขาชวนฉันไปด้วยเหมือนกันแต่หนูก็ปฏิเสธไปหนูต้องเก็บข้าวของพวกนี้ก่อนอีกอย่างหนูไม่ชอบบรรยากาศโวกเวกโวยวายด้วย ก็อย่างว่าแหละอยู่อาเลียส <laughs> หนูชอบอยู่คนเดียวอะ เฮ้ยเป็นหยังมั้ ไม่เป็นไรหรอก คงจะแค่คอแห้งอะ คุณไม่ต้องห่วง นี่มันเครื่องดื่มนี่นะมีติดตัวอยู่พอดีกันเหรอขอบคุณนะแต่เหมือนว่าเอาไว้ติดหนี้คุณครูอยู่แล้วเนี่ย เอ้ยไม่ต้องคิดมากหรอกซาวลิ งานเงินก็ต้องทำอะไรก็ต้องทำ <laughs> สืบราชการลับก็ต้องทำ งั้นไปนั่งพักหน่อยดีไหมครูก็เข้ามานั่งด้วยสิ เธอยังเป็นผ้าขาวอย่างที่ว่ากัน ทำผิดกี่ครั้งครูก็ให้อภัยเสมอคารุ คำว่าเรือจ้าง ไอ้อะ โคตรเท่อะเข้าใจไปเหรอซาวลีเท่อะเป็นสาวหล่ออะออกหล่ออะไม่ได้สวยอะคือนางสวยไหมก็สวยนะแต่ก็ออกไปเป็นสาวเท่อะสาวเท่มาเท่อะมาเสน่ห์มาเท่อะ
終演後の客席というのは寂しいものだな。
ที่นั่งของทุกคนหลังจบการแสดงมันก็ดูเงียบเหงาจังเลยนะ
大勢いた観客が照明は全て消えて。
ผู้คนมากมายก็กลับไปหมดแล้วไฟเฟยก็ปิดหมดแล้ว เขี่ยเก้าอี้งานวัดดีกว่า ถ้าที่นี่เป็นที่นี่เงียบสงบตั้งแต่แรกก็คงจะเป็นอีกเรื่องนะ
華やかなステージは跡形もなく静寂に沈んでいる。
ก็ทำไงได้โลกเราอยู่ท่ามกลางสงคราม
熱気と歓声に満ちていた空間が突如静まると、
พอที่ที่เต็มไปด้วยความร้อนแรงเสียงตะโกน
どこか
กลับเงียบสงบลง
切なさを覚えることだ。
ก็รู้สึกเปลี่ยวนิดๆนะ เอาเหอะซาวลิจ้าก็อย่างนั้นแหละซาจัง ไม่ต้องกังวลหรอก แต่ยังไงตอนนี้ก็ไม่เป็นไรแล้วล่ะ
今はもう大丈夫だ。
กูสัญญาเลย จะรักษารอยยิ้มของนักเรียนอาเรียทุกคนไว้ ถ้าใครทำให้รอยยิ้มของเธอหายไป กูจะประเคนให้ด้วยลูกตะกั่วนอกคิวทอส
変わったことは何もないよ。穏やかでいる。
ถึงจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่หนูก็รู้สึกสบายใจนะคะ เห็นสาวลียิ้มก็ <laughs> นี่อาจจะเป็นเพราะมีครูนั่งอยู่ข้างๆก็ได้
先生が隣にいるから
ใครจะไปรู้หรอ
かもしれないな。
เห็นสาวลียิ้มผมก็รู้สึกดีใจแล้วล่ะ ประเด็นอะ รู้สึกสบาย ขอบคุณสำหรับเครื่องดื่มนะครู มีแรงขึ้นอีกเยอะเลย ด้วยเครื่องดื่มกระป๋องเดียวเนี่ยนะ จริงๆก็คุยกินอะไรมากกว่านี้อยู่หรอก ไม่ได้เตรียมไว้ว่าจะเป็นแบบนี้เลย ดูว่าหนูต้องใช้พลังงานกับการแสดงดนตรีไปเยอะ ถ้างั้นเราก็ไปดิ้งงานโลก จัดหน่อย ถ้าครูแบบนี้ก็ช่วยอะไรไม่ได้นะ งานก็ไปด้วยแล้วกัน โอ้โหอ๋อหอ อ๋อหอ อ๋อหอ ซาวลิเยี่ยมซะด้วย โอ้โห กูละลาย ช่วยผมด้วยครับ ผมระเหิดไปแล้ว แต่แน่นอนครับ เราก็จะ กลับไปเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือ เลี้ยวซ้ายขวาตลอด ธรรมเนียมของเราก็คือการแคปหน้าจอนั่นเอง ประเด็นคือโคตรเท่อะเข้าใจว่าสาวลีเท่อะเป็นสาวเท่อะ น้ำตาแทบไหล <laughs> จริง ไอ้ยามีสามด้วย อ๋อ คือนางใส่เสื้อคลุมกับถอดเสื้อคลุมออก ไม่มีอะไรหรอก อย่าดับหน้าจอนะ กูตีมือระเบิดนะ แคปหน้าจออย่างนี้แหละ โคตรความทรงจำอะ คือกู เข้าใจปะ คือจากนักเรียนที่ไม่เคยมีรอยยิ้มเลยอะ เสียงเคร่งขรึมอะไรเคร่งขรึมหมด แต่ก็นะ อย่างที่เราทราบกัน เธอผิดไปแล้วเหตุการณ์ก็ผ่านไปแล้วเราก็อย่าไปจมปากกับอดีตมันเราอยู่ปัจจุบันให้เป็นแล้วก็อนาคตมันจะดีเอง นะครับเราจะไม่จมปากกัน นะถึงแม้เธอจะทำเอาซะเราเข้า ICU ไป1วันนะครับผม ยิงแม่งเข้าเฉียดเอวเฉียดลำไส้เฉียดไส้ติ่งกันเลยทีเดียวพี่น้องนางไม่ได้ตั้งใจยิงเรานะคือยิงแค่เอาให้เจ็บอะไม่ถึงตายนะครับแล้วคนถามว่า ในเนื้อเรื่องเหตุการณ์วันนั้นในเนื้อเรื่องสนธิสัญญาเอเดนบทนั้นเราซาลิยิงตรงไหนเท่าที่เดาน่าจะยิงเข้าที่เอวน่าจะยิงเอวบริเวณสะโพกอ่ะบริเวณท้องตรงประมาณ ข้างขวา เฉียด ยิงแบบ ยิงเข้าท้องอ่ะเอาง่ายๆเข้าท้องอ่ะ ก็ เจ็บอ่ะ <laughs> เวอร์ชั่นผมมันเจ็บไงประเด็นอ่ะเจ็บเข้าโรงพยาบาลอ่ะ ให้น้ำเกลือแต่คนอื่นอ่ะ <laughs> ไม่ได้ใส่เกราะไง ถึงแม้เธอจะทำผิดมากไปแค่ไหนก็ตามแต่ก็อย่างที่ว่าแหละโลกมันเปลี่ยนเวลามันเปลี่ยนคนก็ต้องเปลี่ยนตามอะไรนะ เธอก็ยังต้องหลบหลีกหลบหนีจากกลุ่มของอาเรียสที่ไล่ล่าหมายหัวเธอแหละเพราะว่าอาเรียสก็อย่างว่าแหละโดนล้างสมองไปที่เรียบร้อยนะครับผมก็จะมีแค่แก๊งสควอตแหละที่รู้ว่ามันไม่ถูกต้องนะครับผมแล้วก็ไล่ล่าเรา จะไล่ล่าทำหาเหวอะไรแล้วกูเอา AC 130แล้วถล่มแม่ง <laughs> หยอกเล่นนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ครับแล้วก็ลาไปกับคำว่าสิ่งที่เราผิดแล้วก็คือปล่อยให้มันผิดไปเราไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขอะไรได้แล้วเราก็แค่ต้องอยู่ปัจจุบันให้เป็นและอนาคต มันก็จะดีเองนั่นแหละครับ สำหรับวันนี้ก็คงต้องลาท่านผู้ชมทุกท่านไป แต่เพียงเท่านี้นั่นแหละ